เพิ่มภาษา กดตรงนี้ครับ กดที่ Language Preference หรือไม่ก็ More Keyboard Setting มันก็จะขึ้นอันนี้ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ให้กดที่ Add Add a Language จากนั้นเลือกภาษาที่ต้องการครับ ถ้าคิดไม่ออกว่าจะเลือกภาษาอะไรก็พิมพ์อันนี้ได้เลยครับ ส่วนผมจะเอาภาษาอะไรดีเนาะ ภาษา ภาษาอะไรดี ภาษาอะไรดี ภาษา ภาษารัสเซียแล้วกัน ก็พิมพ์ว่า R U S S I A N จากนั้นกด Enter ครับ จากนั้นมันจะให้มีอันนี้สิ ส่วนเราเลือกรัสเซีย นี้ครับ จากนั้นพอเลือกเสร็จแล้ว ให้กด next ครับ กด Install ครับ จากนั้น จากนั้นลอง ลองทด ลองดูนะครับ นี่มันขึ้นมาแล้วครับ ง่ายๆ